ท่าน ภาวะ
ตายแน่นอนคนเลย
อืม อยากพูดแทรกสิ
โอ้มันเป็นหมายที่แม่เลย
เห็นช่องนั้นบอกว่ารับประชารัฐ แม่แม่ก็เลยเอาบัตรประชารัฐไปบอกว่ารับรับเหรอคะ รับป้า ก็เลยไม่ได้เสียเงินค่ารถไฟ ก็เลย ตอนแรกก็รู้อยู่แต่ลืมคิดแต่ประเด็นเขาไปไหนเนี่ยเขามึง แล้วทำไมไม่พูดวะ
ไปเดินทางไปแล้วก็ครับ
รถคนมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ปกติรถติด
เลี้ยวขวาก็ไปจอดข้างในได้ไหม
จะไปจอดที่ไหนแล้วพ่อข้างในมันต้องไปวนหาอีกป่ะ หรือไง
วนลงไปถ่ายข้างล่าง
อันนี้มาจอดฟรี
โอ Channel ครับวาตะโกเอาพอรวย
ไประวังรถไปกับแม่
อืม
แม่เอารถไปด้วย
วาตะโกครับผม มีของแจกครับผม นี่ห้องน้ำครับผม นี่ของแจก นี่นะของแจกฟรี ทำบุญครับผม ขอแป๊บหนึ่งขอเย็บแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วครับ โอ้ย มาสั้นใหญ่ใหญ่ใหญ่ สี สีทอง ดูปลาครับผม ดูปลา อืม เราเรียจัง ตามตามผมฟรี แป๊บหนึ่งครับ รอแล้วคู่ ก็ก็ ปลาปลาโต
เอ็ดร้อยเอ็ดไม่เตี้ยอย่างนี้หรอคะ
โอ Channel ครับผม เริ่มอืม
แต่ก่อนไม่ได้